ตายไปคือจริงเนี่ย
อ่าก็
ข้างในนั้นจะมีต้นสาระนะครับมีต้นสาระ
มี
นางศรีมหามายาเทวีนี่เดินทางมา ไปทางนี้นะทางทิศตะวันตกเนี่ยเป็นกรุงกบิลพัส ประมาณ ยี่สิบเก้ากิโลพอเดินทางมาก็ มาถึงนี้ก็เวลาใกล้เที่ยงแล้วก็เข้ามา ได้ตรง มายาเทวีวิหารเนี่ยมันจะเป็น เป็นไอ้ต้นสาระอยู่โน่นต้นสาระอยู่นั่นนะคือต้นลังอ่ะ
ต้นลานครับ
อ่าต้นลัง
เหนือเหนือ
อืมเสร็จแล้วก็ ทีมงานก็ จัด
เดี่ยวหมามี
แล้วก็ประสูติการที่อยู่ด้านใน
เดี่ยวหมามี
อยู่ด้านใน แต่ก่อนก็เป็นป่าเฉยแหละเป็นป่าเฉยไม่ได้มีอะไรมากมาย ป่าสาระ ป่าสวนก็เรียกว่าสวน แต่ความจริงมันมันน่าจะเป็นป่าธรรมดานะแต่เขาก็ว่าเป็นสวน เออก็ว่ากันไป เออแล้วก็เป็น สถานที่ ประสูติก็อยู่ที่ ป่า สาระ ต้นลังอ่ะ นิพพานก็ ภายใต้ต้นลัง ต้นลัง
มีมีมีความหมายอะไร
ฮะ
ว่าต้องเป็นต้นสาระ
มันมันไม่มีอะไรหรอกแต่ว่ามันก็มา คล้ายๆว่ามันจังเหมาะจังหวะนี่
อ่าร่มเงา
เออจังหวะมามาจะออกพอดีนี่เขาก็ทำ จะทำลานให้คน
ทำลาน
ได้นั่งได้อะไร
อืม
เออ
อ๋อกำลังจะทำลาน
นั่งให้คน
อ่าทำโครง
เอ่อให้คนได้นั่งได้
เนาะ ก็ปูพึบเสร็จ
เออ
เออพวกเราพูดเสร็จแล้วนะ
ครับแล้วก็นั่งสวดมนต์ไหว้พระอะไรได้
เนี่ย โครง
อ๋อ
ไม่ต้องไป นั่น
เนี่ย มันก็มีเข็มเอาลูกปูน
เออ
แล้วเอาเหล็กพาดเลยครับ
<laughs> แล้ว แล้วก็มาบัง
แต่ว่าเขาเหมือนคล้ายๆเข็มแผ่นะ
เพื่อนเขาหินปูนเนี่ยเนาะ
คือหมายถึงมันกระเยอะอ่ะ
มันเคลื่อนไหวได้
มันก็จะง่ายเขาเรียกเหมือนเข็มแผ่คือต้องต้องเยอะๆพาดเนี่ยอยากจะพาดแบบนี้ง่ายๆต้องมีหินเยอะๆมันก็จะกระจายน้ำหนักลง
มัน มันมันเวลาแผ่นดินไหวเวลาไหลไหวมันก็มันขยับได้
ฮะง่ายดี
เคลื่อนย้ายก็ได้ง่าย <laughs>
ใช่ใช่ก็คือเหมือนเอาเหล็กเหล็กท่อนแรกอะเทไปกับลูกปูนอะแล้วก็วางตั้งขึ้นมาแล้วก็เคลื่อน ก็ง่ายดีครับทำลานง่ายอ่ะ
บรรยากาศ
ปรับระดับง่าย
สวยงาม เออมันชนกันหรือเปล่า
อาจารย์ต้องทำแบบนี้ได้ไหม
ฮะ
สองอันคนหนึ่งอยู่นี่ดีไหม
ไม่ทางโน้นเขามันจะปะทะกันหรือเปล่าดู ถ้ามันนั่นเขาไปนู่น
ไม่เป็นไร
ดูดูก่อนนะก่อน เป็น จะ อีมีความ สะอโนดาต มี
等一下，等一下。